คุณวิชาญยุทธค่ะ คุณวิชาญยุทธและคุณชนิสรา คุณชนิสราค่ะ กรุณาขึ้นเครื่องด่วนค่ะ ณ ประตูทางออกหมายเลข 44 ประตูทางออกหมายเลข 44 ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อันมาแล้วค่ะ ใกล้ ใกล้ขึ้นเครื่องแล้ว สวัสดีจ้าวันนี้สวย น่ารักอีกแล้ว วางได้พี่ปางที่พี่ปาง
โบทานอะไรไหมคะ ทานอะไรไหม อะไรแม่โบ
ทุกวันนี้
ทางซ้ายทางขวากาแฟ อันนี้ขา จับอย่างนี้ทำไมมันไม่ร้อนเลยเดี๋ยวตายแน่ๆเลยเนี่ย จับเนี่ยไม่ร้อนไม่ร้อน แม่ผมลานมาหา
ตอนอยู่โรงเรียน
ว่าจะไอก็ไม่ไอไม่กล้าไอติด
ศิลปินมา
หมดแล้วเหรอ
เชือกรองเท้า
แหมหมอเดินมาแล้วถ่ายรูปไปหมดแล้วเหรอ
ถ่ายหมดแล้วถ่ายหมดแล้ว สวัสดีลูก ทำงานทำการ
ไม่ได้ถ่าย ต้องพอยเท้าเหรอคะ
ต้องไปเท้าเลย
เดี๋ยวนี้ก็ต้องมีแอคสองแอค
หลายรูปจัง
ก็ต้องมีสองแอค
ไม่ได้โอ้โห
เอาคนนี้
จะได้โกทู
อ๋อต้องมีหลายแอคบ้าง
พอก็หลอกง่าย
นั่นไง
ถ่ายไงถ่ายไงก็ได้ดูผอม กันบ้านยาก ยากอะไม่ถ่ายดิ
ไม่ตัวช่วยไม่ได้ ต้องติด AI
ข้างหลังจะหน้ายาวไปหน่อย
ต้องติด AI
อ่า
กระเบื้องจะเบี้ยว
เขามีแบบล็อกพื้นหลัง
พอเดี๋ยวมันถึงพอจ๋า พอจ๋าถือและถือให้ตุ้มหน่อยค่ะ ขอบคุณค่ะคนสวย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยว
นานๆจะได้บินใช่ไหม
นานๆจะได้บินปีหนึ่งครั้ง
พี่ตุ้ม ไม่เคยมองกล้องเลย เรียบร้อยจ้า นี่นั่งรถมานั่งรถมา
นี่วันนี้นั่งเครื่องเลยนะ
จะนั่งรถ VIP นะ
มา VIP ลูก
ส่วนตัว
เรียบร้อยค่ะ
ขอนแก่นก็นั่งรถตู้
ปลายเดือน
อ๋อค่ะ
ปลาย
เดินออกมาไปหน่อย
อ้าว
เรียบร้อยครับ
พี่ปังไหนให้เนี่ย
ฮะ
แบบตรง
ถ่ายรูปหนูถ่ายรูปถ่ายรูป เดี๋ยวสิ เรียบร้อยครับ แม่อ้อย
อ้าว อ้อยหนึ่งแล้ว อ้อยสองต่อ
แม่ค่ะ เรียบร้อยค่ะ พี่ตุ้มถ่ายให้หนูหน่อยได้ไหม
ได้จ้า เอาไหนเอานู้นเหรอ หรือเอานี้
อยากใช้กล้องพี่ตุ้มอ่ะ
ได้เลย
และอันแกล้งไม่ได้เพราะและอันย่อขาไม่ไหว
อะไร จะได้ดีไหม จะได้ดีไหมยืนตรงนี้ดี
โอเค เสียบไรอันเขาย่อขาไม่ไหวเขาเลยไม่ได้แกล้ง
ประเทศไทย
ไม่พอย่อลงทีนี้มันไม่ขึ้นมันต้องลงไปก่อนไงมันไม่ตกล็อกกัน
ประเทศไทย
คนละล็อก แม่พอยังคะ
เรียบร้อยค่ะ ขออันเดียวหน่อยนะคะอ๋อป้าแมวอยู่ไหน
ป้าแมวก็บอกไม่เป็นไร
โอเคครับ
ใช่เขาไม่ค่อยถ่าย เขาบอกว่า ป้าแมวแค่รับพลังบวกป้าแมวไม่ถ่ายเขาบอกอย่างนี้รับพลังบวกจากไรอัน
ใช่ไหม
ใครถ่ายเหลือใครถ่าย
สองคนนะคะ
เดี๋ยวขออันเดียวหน่อยนะจ๊ะ ร้อยครับ
หรือถ่ายเดี่ยวลูกชายนะคะ วันนี้ลูกชายสกอตจำไม่ไหว นักแข่งระบง สกอตจำทำไม
นี่เขาเรียกสควอตแล้ว
เดี๋ยวนี้ก็เปลี่ยนชื่อเหรอ
จัดเลยนะสกอต
เฮ้ยตอนคุณนิด เขาสอนเขาบอกสกอตจำนะ
เออได้
ได้อยู่เหรอ
ได้ แหม
สายสกอตจำ
ไม่ได้แล้วตอนนี้ตึงมาก
ครูเกตอะหนูอยากเห็นครูเกตแทง
นี่ตอนนี้ถ้าชก นี่ถ้าชกหน้าแข้ง
กิ้งได้
ถ้าชกหน้าแข้งอันนะอันแบบน็อกเลยนะเนี่ย
ดีขึ้นวันนี้ดีขึ้นหน่อย ตื่นเช้ามาพับขาขึ้นมาได้ก็โอเค
ฝืนหรือเปล่าฝืนใช่ไหมล่ะ
โอ้เมื่อวานขึ้นรถอะ
ตอนนี้ถ้าเห็นแม่อันย่อตัวไม่ค่อยไหวแม่ไม่ต้องแปลกใจนะออกกำลังกายมากล้ามเนื้ออักเสบอยู่ หนักเกิน เจอเทรนเนอร์
เอาแม่ตุ๊กแม่ตุ๊กถ่ายยังอ่ะยัง
ไหนดูกล้ามได้กล้ามโตยังกล้ามโตยัง
ยังเลี้ยงไม่โต
อกขึ้นแล้วนะอก
ภูเก็ตภูเก็ตเบ่งเบ่งให้อ้ามดูให้อ้ามดู
โอ้กล้ามใหญ่นะงัดก้อนกันนะ
เนี่ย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 
อันนี้ชมใช่ไหม
ถามเทคนิค
มาปางมันขำหนักเลย ถามมาปางด้วยมาปางด้วยมาปางด้วย
ไม่รู้เกิดคุณแม่
เขาจะถ่ายภาพเดียว
ไม่ต้องพูด
วันนี้นอนอิ่มไหม
เมื่อคืนนอนไวอยู่ครับ
นอนไวอยู่วันนี้เต็มที่เลย ล่องใต้ต้องมา
ดูแล้วแหละ
แม่กำลังติดหนังเรื่องย้อนเวลาเป็นข้ามเวลาตาย ที่เคนภูมิมาเล่น
หนังใหม่
สนุกมากแต่ไม่จบ
อ๋อเชิญเชิญขึ้นเราพี่
เราจะของโมโนแมท
อ๋อไม่ซื้อเลย
ตายเลย
ไม่แก้วเป็นน่ารัก
มาส่งค่ะไปก่อนก่อนรอด้วยนะรอด้วยนะรอด้วยนะ
อะไรหล่น
อะไรหล่น
ผู้โดยสารทุกท่านเพื่อความปลอดภัยในการเดินทางโปรดอย่าเปิดแบตเตอรี่สำรอง
โซนสามหนุนไปโซนสองโซนสามโซนอะไรโซนสามไม่เจอโซนสามอะไรยังไม่มา
ยืนรอ
ก็แบบแบ่งๆกันก็แบ่งๆกันรอตุ๊กตุ๊กอยู่ไหน
นายตุ๊กนายตุ๊กไม่มีรถ
เอ้า รถไปไหนอ่ะ ว้าว
ถ่ายพี่ตุ้มดีกว่า แดนเซอร์
แดนเซอร์
กล้องกล้องเลยอันหัวขาด
ฉลาดทำอ่ะ
กินได้ไงอ่ะ ภูเก็ตทำนี่ภูเก็ต